5% หรืออะไรเนี่ยคือเท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่า ทำผิด มี ฝ่ายทหารเนี่ยเขาเข้ามาดูแลอยู่ด้วย อีกสองอันนี้ก็จะเป็น2ศูนย์ที่เกิดขึ้นแต่ว่า ใครมีหน้าที่บทบาทหน้าที่อะไรยังนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียนให้ที่ประชุมทราบนะครับ เรื่องครับเลยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่มันจะสะดวกขึ้นเพราะไม่ต้องทิ้งไว้ก่อนแล้วก็จะใช้ทีหลังขั้นแรกก็จะเป็นวนะครับนายแพทย์ เป็น
ตรงนี้หลบหน่อยหลบหน่อย ได้ออกกล้องเต็มๆนะ
ไม่ถ่ายวิดีโอผมฉีดเลยไม่รู้
ต่อไปพี่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็มีเสื้อติดก้าม ถ้าหนูเจ็บหนูล้มเลยนะ
พี่ใจไม่ดีนะเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่
จะต้องเปิดอย่างนั้นด้วยป่ะเนี่ย
อย่างนี้ค่ะไม่ต้องเกรงนะคะ
เปิดมาแล้วจะขาว
ไม่ใช่สงสาร
แล้วขาว
แค่เอาไปที่นั้น
379 379
แล้วฝั่งนี้ได้เลย
ที่ไหนคนเยอะก็จะไปที่นั่น ที่ไหนคนเยอะก็จะไปที่นั่น
กรอบ
ต้องมีธีมหน่อย
กรอบอันนี้ค่ะ
พี่มีความเสี่ยงไหม
ฉีดตั้งแต่ปีที่แล้ว
เห็นหน้าคนฉีดหรือเปล่า
เห็น